เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมก่อนอื่นก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมที่บางทีทำคลิปอาจจะ ไม่ได้ทำนะครับผมช่วง2วันก่อนคือ2วันก่อนบอกเลยว่าติดรางดาวหนักมากคือติดหนักจนที่ว่าไม่ได้ทำคลิปเลยว่าได้นะครับผมแต่ก็มีบางคลิปแหละที่ผมได้ทำไว้ที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวก็น่าจะได้ดูวันพรุ่งนี้นะครับโอเควันนี้เราจะมาเคลียร์รายละเอียดของ EVO แบมบิน่านะผมเป็นตำนานแบมบิน่าซากุระนะครับ แล้วเป็นตัวละครที่ถือว่าโหดนะยอมรับว่าโหดจริงนะครับผมก็คือ skill นางจะมีตั้งแต่ทอยได้ซูเปอร์โล่นะครับผม 50% บวก 15% เมื่อไม่แสดงผล 45% สร้าง landmark ในพื้นที่ข้างๆ victory นะครับผม 60% เมื่อก่อสร้างก็สามารถเคลื่อนย้ายภายในแถวได้ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อเริ่มต้น turn 60% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ว่าง 50% ป้องกัน marble บวก 10% เมื่อไม่แสดงผลเนี่ยมันมีบวกเปอร์เซ็นต์ด้วยก็ซึ่งหมายความว่าการ marble อ่ะมีโอกาสออกได้จนแบบว่า 70-80% อ่ะคือมีสิทธิ์ได้ออกคือเริ่มมีอัตรา rate เพิ่มขึ้นนะครับผมก็ 80% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ฝันร้ายคือถามว่าโดยส่วนตัวแล้วนางเอามาแก้ deck ได้ไหม ใช่มันเอามาแก้ได้บางส่วนนะครับผมแต่ต้องย้ำว่าแต่การที่แบบว่า คือตัวเนี้ยมันมีจุดอ่อนก็คือเรื่องของเอฟเฟกต์อันตรายแต่ GM ก็แน่นอนว่าคุณต้องทำจี้นะครับผมคือให้นะผมสะสมจี้ทั้งหมด2จี้อ่ะคือถ้าเกิดมี2จี้เนี่ย ก็คือ god นะยอมรับว่านางอ่ะก็คือวิกแบบวิกได้แต่แพ้ฮิวด้าก็เหมือนเดิมนะครับผมแต่ตัวเนี้ย ใครที่ไม่มีฮิวด้า ตัวนี้เล่นได้นะครับผมยอมรับว่าตัวนี้เล่นได้แบบแน่นอน lead ก็มีโอกาสถึง lead 3 lead 4ถ้าเกิดคนไม่ช่ำนะแต่ถ้าเกิดคนแบบช่ำๆก็ lead 9พอไปได้นะครับโอเคส่วนวิธีการหานะผมก็จะมีดังต่อไปนี้นะผมสะสมนะครับผมต้นซากุระ2ใบกิ่งดอกกลีบอย่างละ2ใบเพื่อแลกเป็นเงาสะสมเงา1ใบเพื่อแลกเป็นแพ็คพรีเมียมสุดการนะผม แล้วก็มันจะมีแบบมีตำนานซ่อนมาด้วยคือตำนานเมเรียลนะผมสะสม4ใบเพื่อแลกเป็นอีโวซุยคิมุนอนูบิสแล้วก็5ใบแลกเป็นแบมบิน่าส่วนถ้าเกิดคุณนะครับผมอยากจะได้ตำนานคุณต้องสะสม9ใบหรืออีกอย่างคือคุณได้5ใบปุ๊บคุณเติมนะผม329 349 บาทก็ได้เป็นตำนานแบมบิน่าซากุระนะครับผมคือส่วนตัวผมอยากได้ไหม คืออยากได้ยอมรับว่าอยากได้มากๆเลยนะผมคือมันไม่เชิงว่ามันไม่น่าหามันก็น่าหานะเอาจริงๆนะครับผมส่วนจี้นะผมถ้าเกิดคุณมี2จี้คุณก็สะสมเงาอย่างละ3ใบเพื่อแลกเป็นราชาที่ถูกในประเทศสวิตใบไม้ผลิแล้วก็ป้ายดอกซากุระซึ่งความสามารถพิเศษของไอ้2จี้เนี่ย มัน มันก็จะมีป้องกันขังคุก ป้องกันการซื้อต่อ แล้วก็ป้องกันการทำลาย ส่วนอันนี้ก็ทอยหน้าหลัง 50% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย แล้วก็บังคับผู้เล่นส่งเกาะร้างนะผมถ้าเกิดย้ายเกิน2ครั้ง เนี่ย คือมันมีครบหมดเลยเว้ย คือยอมรับว่ามันมีครบหมดเลย ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายก็ครึ่งต่อครึ่ง ฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงอะ ว่านางจะไม่โหด นางโหดนะ มาเซตอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเราสามารถจัดเซตจี้อื่นได้ไหม ได้ครับผม มันจัดได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ ฝากกด sub ไปได้ ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า ซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย